คำไหว้พระ ก่อนกล่าวคำไหว้พระให้จุดธูปสามดอก แล้วตั้งนะโมสามจบ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวว่าข้าพเจ้าตามด้วยชื่อผู้สวด ขออาราธนาเอาดวงธรรมอันประเสริฐ ซึ่งเกิดจากหัวอกพระพุทธเจ้า ขอองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า จงประทานพรให้แก่ข้าพเจ้า ตามด้วยชื่อผู้สวด ชื่อมารดา ชื่อบิดา ชื่อสามีหรือภรรยา ชื่อบุตรหลาน สำหรับคำไหว้เทพ ให้จุดธูปเก้าดอก แล้วตั้งนะโมสามจบ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วกล่าวว่า ขอให้เทพทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน ที่รู้พระนามก็ดี ไม่รู้พระนามก็ดี ขอให้มาปกปักรักษา มาประทานพรให้แก่ข้าพเจ้า ตามด้วยชื่อผู้สวด และครอบครัว ให้ทำมาค้าขึ้น ให้มีเงินมีทอง ให้ได้แก้วสารพัดนึก นึกคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความนึกคิด ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน เจริญพรในพระพุทธศาสนาด้วยเทอญ สำหรับคำขอในเรื่องของครอบครัวและอาชีพ ขอในสิ่งที่ตนเองประพฤติปฏิบัติอยู่ด้วยดี ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป คำอธิษฐาน อัญเชิญเทวดา และขอพรพระ คำอธิษฐาน ข้าแต่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย โปรดได้เสด็จมาฟังการสวดมนต์ของข้าพเจ้า ขอให้มาอนุโมทนา และประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ อัญเชิญเทวดา ข้าพเจ้าขอขมากรรม หากกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ผิดพลาดประการใด ด้วยกาย วาจา และด้วยใจก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นมา จวบจนในวันนี้ ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้าระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้ารู้เท่าไม่ถึงการก็ดี และรู้เท่าถึงการก็ดี ขอทุกๆพระองค์จงโปรดเมตตา อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ขอพรพระ ขอพระองค์ท่านทั้งหลาย จงประทานพรให้ข้าพเจ้า พ้นจากสรรพทุกข์ สรรพโศก สรรพโรค สรรพภัย สรรพเคราะห์เสนียดจัญไร จงพ้นไปจากตัวของข้าพเจ้า และขอให้ข้าพเจ้าได้ตาทิพย์ หูทิพย์ และเจโตปริยญาณ พร้อมทั้งเกิดดวงตาเห็นธรรม ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ